ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ Marché หรือว่าเป็นตลาดภาพยนตร์เนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีเป็นพันบูธเลยที่มาแลกเปลี่ยนการซื้อขายนะครับการจับจองหนัง แล้วก็มีการนำเสนอต่อรอง ร่วมลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปกติอยู่แล้ว ในเรื่องของการขายหนังนะฮะ แต่ตรง คูหาหรือตรงบูธที่เป็นของประเทศเนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่า village นะก็เป็นการนำเสนอภาพยนตร์ของแต่ละประเทศนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือการนำเสนอเสน่ห์ ความโดดเด่นของแต่ละประเทศ ซึ่งเมืองไทยเราก็มีอยู่ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นการนำเสนอในลักษณะของประเทศไปเลย
อันนั้นเป็นแบบภาครัฐภาพรวม แล้วอันนี้ก็คือจะมาแยกเป็นบริษัทนี้ค่ายหนังโน้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ตรงโน้นเนี่ยไม่ได้เน้นการซื้อขายนะครับเหมือนกับการท่องเที่ยวก็เสนอในเรื่องของการร่วมลงทุนหรือการลงไป การ ถ่ายทำนะครับถ่ายทำในประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าอันนี้ซื้อขายแบบซื้อขายต่อรองกันเลยนะครับ หรืออีกอันนึงก็คือคนมาดูหนังที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ หรือหนังที่เป็นลักษณะของหนังอาร์ตหนังอินดี้